ฟัง
ยังเจียว
<laughs>
แนมหนากันแมนตัวหนึ่ง
เอี่ยวเอี่ยวเอี่ยว
เบี้ยวกินข้าวเลย
สี่ห้า
ข้าเนี่ยข้าจะคิดว่ามีอยากจะเอาไปเต็งเด้อเขาสิเอาเลย มีเท่าไหร่เอาหมด
ตะบะ
สามตัง
ให้ขยักก่อนซะ เจจะได้ยักหลายๆเจก็จะได้หลาย
เป่าเอี่ยวนะจ๊ะ
เอาไหมอยากไหม
ยักเราเรียกมันเนี่ย
บ่นี่บ่เราอยาก
อ๋อเต
เอาเขาบ่อยากแล้วเต็งอ่ะ
เอา
เอา
เจ้าว่า บ่อยากก็บ่อยากใส่
เออ
ขอเศร้าเอาเลยดิ
จะเต็ง เอาเสียคอยอยากเต็งหาเนาะ
จะว่า เอาขอให้เจ้ายากก่อนขอสิยากขึ้นไปเลยมันจบสิมาขอยากสองเทื่อขอบ่อยากเด้
เออเปิด
ไม่อยากร้อง
เป็นบ้า
เปิด
นะ
บ่เนาะ
เดี๋ยวก็อยากซีเอียวเนี่ย
คือว่าซะ สิให้เขายากลงมาให้ยากขึ้นไปให้ยากมาเป็นบ้าบ่
คอยสิเอาไปใส่ซีเอียว
เจ้าก็ยากแค่อยู่ตรงกลางจังยากสิมาอยากทั้งของให้หมู่ยากสองตัวมันบ่ได้
กักสามต่ำอะไรเงี้ยนะ
เอาซ้ำนี่ก็ได้ดอก
ได้ เจ้ายากมันผิดกฎแต่สิมา
เต็มเต็มเครื่องแล้วซีเอียว
ให้ลูกมือยากสองเทื่อเต็งยากเทื่อเดียว
คอยมากเอียวอะ กากซีเอียว
มากอยู่ก็ยากโลดแหล้ว
เต็มเครื่องแล้วฮัน
กับเต็ง
เสียสองรอบก็ได้ดอก
บ่เดี๋ยว
<laughs>
เจ้าเนี่ยเจ้าจะก็ยากโลดตรงกลางมือที่สามก็สิยากอีก
เสียสองรอบ เอาเสียสองรอบแล้วไปยัง
ไม่เอา
ซ้ำนี่นะ
มันไม่ใช่มันไม่ถูก
ไม่ถูกต้อง
กติกา
จ่าย จ่ายจาก200,000เราหนึ่ง
อย่าบอกเจ๊ไม่ปลื้มเจ๊บอก
คิดไปคิดมาคนงูแล้วผมว่าคนไม่อยากเธอสองสามสาม เออเจ้ามืออยากตรงกลางไปเลยถ้าไม่อยากยากก็หยุดไปเลย
บ่ละ
เออ
ให้เจเสียสองเทื่อจังสิ ได้จ่ายโดนๆสิได้นั่งท่าบัดเทื่อนี้
6 2 6 4 2ไปพอ
ให้ยากรบ่ให้ยากรแม่นบ่ เต็ง
เจ้าก็สิเด่นเป็นอยู่ตัวให้ลูก
เอานี่ซีเอลนี่
เจ้าก็โง่ปานนั้นที่เด่นบ่เป็น เอามาเต็งหกคืน
อืมอืม เอาไปบัดนี้
นี่จะไปอยู่ใส่
หกเอียวหกต่ำ
ห่วยถือบ่ตัวเนี่ย
สมน้ำหน้าเจ้า
อืม
อยากอยู่แต่ตั้งของเนาะอยากให้หมู่อยาก
หกเอียว
เต่งมาคิดว่าเต่งอยากสองตัวสามตัวมันบ่แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาคิดใหม่อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ20,000ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
หกต่ำซะบ่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ของไปเลย
ของข่อย
ของเจ้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสาม
บ่ได้แถมอิหยังตัว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปครบ ติงหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
120,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 120,000ใน20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เดี๋ยวฟังกับหยัง
12 13 4 15 16 17 18 19 20อ่ะ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้ากักสีเอียวบันบ่
สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาบ่ขึ้นเตะมันมีเอียวอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จ่ายมา 80,000 ก่อน โอ้จ่ายมา60,000
สิบ 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ครบแล้ว
ไป 60,000
จ่ายมา60,000เนี่ย
ก็เต็งหกหรือ40,000เขาก็เลยเท่าไหร่ก็เลย40,000
มีหกเอียวกับเต็งหก
ของข่อยของเอียวข่อยยังบ่ได้
มีหกเอียวกับเต็งหกเนี่ยอันนี้เต็งหกเนี่ยเขาจ่ายไปแล้ว
ก็เต็งหก40,000ดิ
มันมีหกเอียวกับเต็งหก
ของเจ๊20,000ของเอียวข่อย 20,000
เต็งหกนี่20,000กับหกเอียวนี่20,000
อืม
คอยซ่อมให้อีกแค่40,000ตอนนี้ เจ้าได้ซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวข่อยสิจ่ายค่าหกเอียวเพิ่นไป เจ้าต้องตีคืนให้ข่อยอีกนี่40,000นี่เข้าใจบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14
กะตีขึ้น40,000 เพิ่นก็มาจ่ายข่อยแม่นบ่
อืม
15 16 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ไปจ่ายเขาไปเลยสิ 40,000
12 13 4 15 16 17 18 19 20
นั่นแหละ
จะเอาหยังหลายแท้
เอาไว้เขาไปจ่ายคืนเขาบ่ได้
เนี่ย ว่าอีหยัง
จะบอกเขาไปจ่ายคืนสิอยากจะเขาไปจ่ายคืนที่ยังเขาว่าเขาบ่ได้
เอา ก็ต้องตีขึ้นสี่เอียว ก็ถือกันจ้ะ เจ้าก็ได้ซ้ำนี่ได้ซ้ำเจ้าไอ้เต็งหกซ้ำนั่น ข้อยก็รับผิดชอบไอ้ กากหกเอียวไปเท่านั้นตัว
หกเอียว อืม ตัวนี้คือหยังเนาะรายงานสิ
เด็กสิเบิ่งให้มันออกอยู่ มีสอนหมออยู่ เต็งหกก่อน หกสาม
อยากเจ๊
หกสามเอี่ยว
ไม่
กากหกเอี่ยว จบ
กักหกเอี่ยวกักห้าสาม
9 6 5
เปิด
6จักโต
เรียบร้อย53เต็มเต็มเจ้า
มีเอี่ยวไปเลย
มีเอี่ยวก็ว่าเป็นหยังกิน
ค่าเจ้า 20,000เท่านั้นละ
กิน กิน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
10 ใบ
ไอ้หกสามเอียวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม เก็บมัน
เกือบเนาะ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ยังเนาะ
มือบ่ถือ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ของเจเต็งหกกว่าที่แรกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวไปบ่ถือ้
อันนี เจ้ากักหกเอียวแม่นบ่
อืม
กักหกเอียวข่อยกักห้าสามได้เต็มข่อยได้เลยเด้อเนี่ย
อืม
เจ้าขาดทุนเจ้า40,000
ว่าจะซื้อแว่นตามาใช้โลกมือ ค่ะมันเปลี่ยนราศี
เอามาดูดู
มา
ฮะ
เอวเลย
เบิ้งได้อเจ
เบิ่งนี่ดอก
เบิ้ง
โอ้ ไม่ได้สีเทศยังมากิน ตบเขากินซะวะ
แต่จะบอกไปตลาดเลย
บ่ มันมีกับเขาอยู่ซื้อมาไว้ในตู้บักไล่นึง แต่ว่าสิต้มเขานี่ได้กิน แต่สิไปอยู่แต่ธุระข้างนอก ป้าซื้อ อันปุ๋ยปุ่น ปุ่นมาใส่ ผัก
ปุ๋ย
ปุ๋ย
จะปุ่นใช่ไหม
ซื้อปูนมาใส่ผักดิเจ
ซื้อฝุ่นเขาว่า
อืมซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยแหละ
มันซื้อปุ๋ยไง
ซื้อปูนมาใส่ผัก
ซื้อปุ๋ย
เราจะไปซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยซื้อฝุ่นกับปุ๋ยใส่กัน เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยเหรอ
เต็ง6 6 3เดียว จัดไป เอา6 3เดียว
กินเบิดตานี้
เอา6 3เดียวให้ซาวไว้
กินเบิดแล้ว
เอา
กิน กิน
นี่ก็ยากโดดท่าเนี่ย ใจบ่
สี่ต่ำ อ่ะเปิด
ไปดู
เรียบร้อยได้พอโลแล้วก็บัตรดี
แปดเก้าสิบเอาได้อยุเต็งตำ
กินเกลี้ยง จ้าจ๋าเจ๊คนสวย100,000 บาทตายตรูจ้า40,000ได้100,000ถูกต้องไหม สบายใจ
มาเอียงมา
มากยังกระซังแล้วคอยได้เงินคอยพวกเกี่ยวกับมากยังหรอก ตอนเนี้ย เต็มเต็ม
องุ่นเคียวโต เต็งตาม20,000 น
อืม
เอาจะเต็งต่ำดิ
แม่นนับเดียวติ่งตำ
คือเต็งอยู่ถึง
เครื่องพี่ เครื่องไหนเก๋อยากมากเนาะ คอยเรียนซ้ำนั้นเนาะ
อย่าเผางงอย่าเผางงของข่อยกักสีต่ำ40,000ได้100,000
เก๋ยังมาใส่ติ่งหกเบิร์ดแต่เจ๊ก็มาใส่หกสามเดียว
40,000
มันแม่40,000
เนี่ยของข่อยบ่
มันกว่าได้แล้วเออ
สามสี่ แล้วก็อีก10 60,000เอาไป
ครบ อ่ะฟัง
อีกแล้ว
กากสองต่ำ
ไหนลองตามให้อัน
กินสบายตำเนี่ยกินสบายกินกล่อมเลยตาเนี่ย แสดงว่าเจมักน้ำกันบ่เจ
เอา62เลยนะ
65เจ65
กาก62เลย
อ่ะเปิดบัดนี้
หก ห้า เอียว
กินสบายเจ๊คนสวยเจ๊คนสวยกินหมดนะจ๊ะ
หกสอง
เอาไปให้เพิ่นนี่ยังให้เพิ่นสมมาตัว
นี่ไหมกักตัวแล้วนี่หกสอง
กักก็จะเป็นหยังข่อยกัก65เพิ่นสมมา40,000เอาไปให้เพิ่นนี่ยัง เต็งต่ำเลยล่ะที่แรกอะ
เออ
สมมาอีก40,000บ่ต้องให้เพิ่นดอกให้เพิ่นสมมา
ให้เราไปนับใจ เอาเมื่อกี้ว่างหกเอียวถึงแล้วเนี่ยมาหกสองสิ
อืม เอาคือจะใส่หกอย่างนี่มี
นี่ยศนะพี่
เอา
ใส่6ตับ62
ไปมาก่อน
เจียเปลี่ยนใจเนาะ
คือจะใส่หกเกี่ยวไว้มา
แต่ยุเราอยากจะของหัน
ใส่อยู่เจ้าของอยากเจ้าของบ่ได้เด้
ดิ
ทวงน้ำเจ้าของ
ฟัง
ใจบ่
เจ็ดเติมนั่งอยู่แล้วติ
6 3เดียว
ตัว กักหัวหาเอียว
ไอ้เหี้ยดิ นี่หกใบเนาะ
แม่น
นี่หกใบคือกัน แม่นบ่6กับ6 6 2 12
6 3 12
6 2 12อีหยังอันนี้
อืม
หาเอี่ยว
เอามาจาก63นั่นแหละ
แพ้ประกาศเลย เต็งหาไผสั่น
นี่ละ
โอ้ต้องเต็งหาสิ
เต็งห้าแล้ว กักหาเอียว
อ่ะ เอาหกไปดิ
กินกล่อมตาเนี่ย
ตามสบาย
โอ้เป็นแต่มีหกใช่ปะ
หกกับสี่แล้ววะติ หกอีหลี สอง
6 4 2 6 3เดียวมาถึง40,000บ่เจ๊
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก26,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ36,000
สองหกสามเจ็ดสองมือ
31 37 38 39 40ไปครบ
กัก63
แน่
จะเมื่อจะตุนเปลี่ยนให้บินนะจ๊ะมือ
ฮะ
จุดเปลี่ยนไปยังน้อยเนี่ย
เนาะ อะไรเนาะลูกน้องโทษตาม
ลูกน้องให้เมียเนาะ
นะ
ลูกน้องหรือเขาจะมาถามหนี
เออ
ลูกน้อง
<laughs> บอกวางโทรมาเอาเงินไปจัก
บ่มีดอก บ่มีดอกนี่นั่น
มันคำเนี่ย
มีแต่ลูกน้องแหละสิมาเบิกเงินอยู่นี่
มันคำนะวางมาเก็บเงินไปจัก
นะ โอ้ลูกพี่หาเงินได้แล้วบ่สิว่า มาเบิกแน่สิว่า
ว่า
กำลังกับ
เงินไปซื้อเหล้าเขา
ซื้อเหล้าขาวกับเป็กจักเป็กแนว กำลังหมานเดี๋ยวทักไปบอกก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวกำลังหมานอยู่เอาเงินเจจาก4-5 แสน
เอาบ่ได้เด้บัดนี้
นะฮะ
จะเอาอะไรเฮ้
นี่ก็ได้ยัดใส่ถุงไหน กินเจเปิดละแสนก็พอแล้ว
อื
ก็ลองสติใจ
มเอาอะไรเห็นเนาะเจ๊เนาะ
ได้เต็มเต็มสองเปิดอะดิ
อืม
เดี๋ยว เปิดนี่
6 3
อันยัง
เต็ง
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 สี่
สี่
สี่วะ
กันนะคะ ไปดู
เดี๋ยว แปด อืม
อยู่หกสูงอีก
เก้า
ถ้ามันครบ10นะเสียตรงสีต่ำ
บังคับเนาะเอาไว้ค่ารถเด็กกับบันไดเนาะ
ไม่ได้ ต้องเอามันได้40,000มึงดู
965
เอาไปอยากรอบสามเขาบ่อยากเด้
เอาบ่เอากันอยู่คือเก่าให้กันนะย่านเสียเงินแสน
แต่รอบแรกจะบ่อยาก บ่แม่น
เจย่านเสียเงินแสน
บ่อยากเสียไปใส่ ข่อย บ่อยากอยากสองเทื่อคนข่อยอยากข่อยอยากเทื่อเดียว
อันนี้ยังสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 10,000
สมองข่อยบ่ค่อยดี จ่ายผู้นั้นมาจ่ายผู้นี้
ไม่อยากได้น้ำปุ่นนั่นอยากได้น้ำปุ่นนี่บ่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
บ่แล้วข่อยลืม
อันนี้ยังละ
20,000
20,000เนาะ40,000 60,000
60,000 80,000
80,000ไป หนึ่งสอง
แต่นี่ก็เป็นเงิน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สองเอียวคือบ่สองสี่
ก็บ่ลงสองเอวซะ
หมื่นเก้า
ฮะ
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ40,000หนึ่งสอง
20,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ60,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไป
เรียบร้อย
สิบ70,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ80,000ครบ ง่วย งานเขาแล้วโทรมาดูไปเอาฟัง อย่างนั้น
กากสีสูง
โอเค รู้เรื่อง ฮะ
ก็จะยากยากโดน ภาคกลาง
นี่วะ ติงห้า
บ่เดี๋ยว สั้นกับมากหาสองก็เบา
เอาสันบางหาสองเอา เดี๋ยว เจ้าบ่เอาหารบ่
อืม
เจ้าบ่เอาหาบ่เอาสี่บ่เอาสองมันบ่
อืม
เอาสิ963
อืมไป963ติ่งหาไปเลย
เปิด
วันหนึ่งก็กลางหาสองนะ
กัก42
โอเค
อืมขอยักมากเลยค่ะ
น่ะไปมากหายังบอกเจ้า
นี่ ยังข่อยเต็งหากับบ่เอาเนาะเจ้า
เอาก็ค่อยมากหาค่อยเด่นอยู่หานี่
หกเอียวจริง กิน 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 กิน40,000แม่นบ่
40,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8
มีสี่มีสี่
9 10 40,000เอ้ย อันเท่าไหร่บ่หันเท่าไหร่
หมื่นเดียว
หมื่นเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ครบแม่นบ่
โอ้
20,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะครบ
กาหกใหญ่ติ
โอเค
เลิกมามากับเฮา งั่งงั่งงั่ง
อ่ะฟัง
มันก็ได้ดินั่นน่ะเดี๋ยวรถจ้ะ
อืม
สี่ เต็งหก
เรียบร้อย
เอาไปเถอะข้าจะเอา หกหา หกอย่าง ใส่หาติ
อืม
กากหกสี่เลย กากหกสี่
หืม
ชม
เปิดเลย เดี๋ยวแต่หกสี่เต็มๆเลยล่ะ
หก สามเยี่ยวมา หกสามไหนเป็นดีไปเลย
นั่น คักบอ
กับว่าอะไรบ่เสียตัวนี้กับอันเนี้ยตัวนี้กับตัวนี้ซ้ำอยู่นี่คือเก่านะ
เต็งหก
ซ้ำอยู่นี่คือเก่า 6 3อันนี้มีของไผแน่นี่
ของข่อยอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของข่อย
อ๋อ อันนี้ของเจ้า30,000อันนี้พร้อมบ่
อืมข้างมึง
อันนี้ของหาไป
ซ้ำ
ของเจ๊
ได้ซ้ำกันจ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9
แล้วเท่ากัน
50,000
10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 10 50,000คือกัน ของเจ
50,000เหมือนกัน
3 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 7 8 9 10อ่ะคนละ50,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอา
เพื่อสองหาหมื่นขึ้นมันดิ
ทุนก็เอาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวนึง
ทุนเจ้าก็เอาขึ้นไปละดิ
เอามาเลยดิ
เอ้ยกับเบางหนึ่งหันเดี๋ยวยกคนหนึ่งไป
เอา โอ้ยตายแล้วบาทนี้
เอาขึ้นมาได้ขึ้นมา
เอาขึ้นไปวันหนึ่งหันดิ
เจ้าเสียหายขอใจเท่าไหร่100,000บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด17,000
เพิ่นยังบ่จ่ายจักบาทเอาเพิ่นนับให้เจ้าทุนขึ้น เออ
แปดเก้าสิบ 20,000
โอ้ทุกคนทุกนั้นมาดิ
เออขึ้นไปทุนมันก่อน
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 30,000หนึ่งสอง
ข่อยว่าพอ สมองข่อยบ่ค่อยดีโอ้โห
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000
มันก็บ่อยากหลาย สัญญากมีเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา50,000ครบ เดี๋ยวของเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ50,000ไป
โอเค